สวัสดีครับ KM ดั้มซิ่งครับ โอ้แป๊บเดียวครับมาถึงยโสแล้วครับวันนี้
รถไม่ดีเลยครับ
มาตอนบ่ายครับ
รถนี่เลย
จากสกลมา ครับคันนี้ โอ้ยออกจากตัวยโสมาประมาณ10 กิโลครับ มาทางมุกดาหารครับ นี่เป็น Hino FC ครับ FC 2W ครับ คันนี้สภาพไม่มีเครื่องนะครับ ดูภายในครับ โอ้ ภายในยังสวยอยู่ครับ นี่หอดขนมบาทนี่ คันนี้ไม่มีเครื่องครับขายตามสภาพครับเลยมาดูครับมาดูสภาพมัน มีเกียร์ให้ครับ
ภายใน
ภายในสวย เรามาดูคัสซีกันดีกว่าครับ คัสซีผุไหม โอ้สวยนะภายนอกนี่ ข้างในได้เชิม
ในก็ในการอยู่
โอ้ข้างในงามอยู่ได้
งามอยู่
กระสีงามเลยนี่ โอ้ถือว่าโอเคอยู่ดิ ผ่านอยู่ ไม่มีเครื่องครับขายตามสภาพครับ เขาจะขาย 180,000ครับ แต่เราจะมา ดูสภาพแล้วก็ลองต่อราคาเดี๋ยว เราก็จะเอาไป หาเครื่องมาใส่ครับ กระบะใหญ่นะ สวยนะ เจ้าเฮ้ย ฝามันบ่นี่ฮะ
ฝาท้าย
ของมันเลยมานี่
เนาะ
บ่เหยื่อเถอะวะ
เนี่ยกันส้นนะ ก็ซื้อมือมันได้
แม่นบ่
เออ
เฮ้ยกันชนนะกูสิ
เป๊ะ เดี๋ยวยังเหมือนเลย
เฮ้ยยังใหม่แต่
กันส้น FC ก็ได้
เอ้ยแล้วประคองมันนะของคันนี้ โอ้ย มันไม่เอาหรอกกูสิตามซื้อกันชนได้นี่ กระบะยังเจียวอยู่ด้วย กระบอกได้แต่กระบอกดำ ให้ดูกระบอกดำกัน 4 ตันบ่นี่บ่
สามตันนี่เหรอวะ ว่าแหนมันคือน้อยเหรอวะ กูดำมุมใหม่อยู่
เออ แต่ก็สีงามเด้
เออคสีเขียนหมดเลยเว้ย
เจ๋วเลย
เอา เบิ่งเอกสารต่อราคาตรงนั้นมันมีเออ
เขาเอกสารมาหรอบ่
เขากำลังมา
โอ้ โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ FC 2W ยกโหได้อยู่บ่ โอเค
ขมัด
เขามัดไว้บ่
แก้ล่ะ
คือบดีจ้ะ
บดี ดึงได้ทั้งหมด
เอ้า
ก็ปลดสปริงแล้ววะ
น้ำถึงเด้
โอ้โห
โอ้โหมันขาด
เออนี่เฟรมนี่ตัวนี้
โอ้ย
กันซีหัวมัน ได้หัว
ตายแล้วบาทนี่ โหกุด โหผัดงามผัด กระดูกงูกุด
เขาเคยป้าเลย
โอ
เออเขาเอซีแล้ว
้ เคยซ่อมแล้วนี่ ปานของกูแล้วบาทนี่เชีย
เอา
โอ้ เสียแต่หัวบาทนี่ ขัดสีใด
ที่ถือว่าได้การ ปั๊ม power ยังบ่หมดเลย
ปั๊มนา เกียร์ยังนี่
เนี่ย
เกียร์เดิม
คือประตูนุ่มนั่นแหละ
เจเดิม
เดิม
เป็นไงเฮ้ยบาทนี่ เซโฮได้
ฟังราคาเหมือนจะบอก
เนาะ
เออ
นี่มัน
เอาไปดามได้หน่อยเนาะ
ซื้อมาเป็นแล้วมันมีขาย FE นะ
มีขาย
อันนี้ครับบ่
เออ
กระดูกงูนี่ฮะ
เออ
มีขายคันซีนี่ฮะเขาเอิ้นคันซี
โอ้บ่
FE มีขายอยู่
เจ้าของเขาจะมีมากบ่
อยากเลยจะคอหัวมีเนี่ย
อ๋อหลายคนเนาะ มันเป็นอู่ต่อรถวันนี้วะ ผมกับโอ้โหคือกันครับ
มันสิรถเฮาอ่ะสิมาอยู่ว่าเนาะ
มาครั้งแรกเหมือนกันครับ
มาสิ ต่อ
เหมือนจะเป็นอู่
ไว้
สองนี่แหละ
ซ่อมหรืออู่ต่อนี่แหละครับ โอ้ยภายในโหงามเลย
หัวมันเขาเอสซีแล้ว
ภายใน
ภายในขักเลย
พอได้อยู่
โอ้
เออยังเดิม
ยังเต็มอยู่ภายใน
มันยังเดิม
ได้งาม
ข้างในยังโกบมันรถไปสีมาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ดูรอบคันนะครับ
งาม
ดูสภาพรอบคันมันเป็นยังไงเนี่ย กระบะใหญ่หน่อยครับ
ครับ
ทรงมันก็ได้อยู่นะครับ
ไม่ โซ่
ฮะ
เล่งโซ่เลยวะ มันก็เป็นแบบนี้วะ
น้ำก่อนน้ำกัน
เก๋ที่มา
โอ้เขาแก่น้ำมันย้อยลงมาเสือได้นี่ฮะ แม่นบังว้าว
อืม
ดับ
พื้นมันคือยังดีวะ
มันก็ยัง ดับมันก็ยังใช้ได้อยู่
จักกู น้ำมันกัดอันเนี้ยกูว่าน้ำมันเข้มว่าแถวนี้วะ
คือมันกัด
น้ำกัดแหละนี่
เบิ่งปลายมันหยุดแต่เลยค่ะ
บายไปเลย
ปลายอยู่ได้โฮเกงเห็นอยู่
การเคลื่อนเริ่มมันยังขัดมืดเกินกันในดำมันฮะ เป็นเอา
ภาษีไม่ขาดเด้อคันนี้นะภาษี ยังเต็มอยู่นะครับ แค่ไม่มีเครื่องครับเครื่องมันพังเขายกเครื่องออกครับ เดี๋ยวจะลองต่อราคาดูครับว่าจะจบกันที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เราเอาไปทำใหม่ได้ครับ
เดมาจีบรถโทรมาจีบฟอร์จูเนอร์
ฮะ
จีบฟอร์จูเนอร์ผม
แม่นบ่
นี่
โอ้เขาเล่นไปหรือว่ามึงเบิ่งดู โอ้แม่นหนูปะเขาเล่นไปหรือวะมันเป็นนั่นวะ
วันนี้เฮาคิดเห็น น้องเถิงเอา
เสียหัวมันหน่อยนี่แหละ ดูสภาพ อะไรครับ โอ้กันส้นยังขักอยู่ เขาต่อ ท้ายเขาคือใส่แนวนี้วะเขาไปลากยังว่าวะเขาใส่ลง
อะไรมาผมนี้
โอ้ซื้อมา
รถเจ้าของครับ
โอ้ซื้อมาแต่ง
กำลังต่อดูครับว่า ลดได้เท่าไหร่
รถอยู่ใจตอนนี้ครับ
รถเขาจะยึดอ๋ออยู่กัน
เอกสาร โอ้ยเอกสาร
power ก็มีแล้วเลยมี power เลยนี่
เบิ่งยางสมบูรณ์ผม
โอ้ยางเต็มเลย
โอ้ใหม่
เส้นละ 3,000 เด้อยางก็ว่าง่ายๆเลยไป ยางใหม่ๆเลยนี่ ยางหน้าใหม่แล้วครับ2เส้นเลยครับ
พอได้แต่งกระเป๋าดู
แหนบ
เป็นทำเอง
เขาก็จะซื้อมาปั้นเหมือนกันเขาแต่เขาบอกไม่มีเวลาครับ เครื่องมันเนี่ยจ้ะเขาเอาไปหมดเลยนะ
เราซื้อมาตัวนี้เหรอวะ
บ่
เราซื้อมาแต่ง
โอ้ ถ่ายคลิปได้เนาะครับ
เอาเลยเอาเลยตามสบายเลย ซื้อมาขายเลย
ครับ โอ
โอ้เป็นรถ้บริษัทเหรอครับ
รถเจ็ด
โอ้
รถเจ็ดมาแล้วไปตัด
โอ้
โอ้คนไทยมันก็ตัวเดียวกันคนหนุ่มเลย
อันนี้เลขเครื่องก็
อ๋อครับ
ตีเลย
อืมตีไปให้แล้ว ครับ
ไม่รถอยู่สกลไปได้นี่
ไม่มันสิกลับขึ้นไปว่ะ
มันแห่งง่ายหรอวะเอออยู่ว่านอนนี่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่ โอ้
ผมว่านอก
โอ้มันก็แห่งดวกแน่เนาะ
ไทยสกลก็ยังนำมาเอารถทางสกลคืนอยู่
เอา ปกติข่อยเฮ็ดล่ะดิ
ครับ
ปกติข่อยว่าสิเฮ็ด ด้ามซื้อเครื่องมาเนาะมันขาดมันสิเด่น
ครับ อ๋อครับ
แต่มันบ่ใช่
รถมาแต่ว่านอนบ้านดอนสวรรค์
ตอนสวรรค์
ตำบลดอนสวรรค์
อืม
หม่องเก่า
ผู้อื่นมาวนอยากได้
เจ้าเลขมั้งเนี่ยเนาะ
ผู้อื่นมาวนอยากได้ผม
เจ้าต่อไปดี
เจ้าซองอยู่101เจ้า
ร้อยเอ็ดเขาโอนมา101แล้ว
ล่าสุด เจ้าเลขอยู่สกล
อันนี้ตอนลากเลยแก้ว
ครับ
ตอนลากมาเอาใส่ไปเลยแก้วแต่สันงาม
อ๋อตอนลากมา
ผู้ใดก็มาเบิ่งเครื่องเงียบรถคันนี้ เงียบกริบเลย
อ๋อ
บ่มีเครื่อง
มันมีเครื่อง เครื่องเงียบครับกัน เขาซื้อมาอย่างนี้เลยเนาะ งามอยู่
กันบ่งามก็บ่
อันนี้เป็นอู่ต่อดำเลยป่ะครับนี่ว่าเขา
บ่เชิงต่อใส่กับของอะไร
บ่เชิง อ๋อ
ได้100ได้จัก2,000อยู่พอมันง่ายมีเสียดายพอไงว่าของสิเห็นจะลอยอยู่เขา เมื่อไหร่ก็ว่าจะขึ้นได้เอาเครื่องมาใส่แท้ว่ะ
ง่าย
แม่น บ่มีตังค์แล้ว อยู่อุบลนี่เขาสิมาเอามันก็เล่น
แน่ครับ
เขาเห็นผู้นี้บ่ได้เปิด
ได้หลาย
อุบลครับ
เหมือนเป็นโกดังนะครับแถวนี้
โลลาไม่แล้ว
ต่อรถใช้ด้วยครับ ใครซื้อก็ขาย
ก็ขายครับอยู่ก็ได้เอาคันนี้ออกก่อน
อืม เป็นได้ เป็นได้
ปลาท้ายมันบ่มีบ่ครับปลาท้าย
มาที่นี่ครับ โมมาตัวที่แดก
บ่ท้ายก็บ่ได้ อ๋อ จบบ่น้อจบบ่น้อ
ไฟแนนซ์เก็บมา
แต่ว่าไม่บ่ซีเรียสว่าได้ไปเบิ่งรถเองพร้อมได้นี่ ไปซื้อกลางอากาศเลยเขาลากมาให้เลย เพราะว่าอยู่บนก็สั่งหลายเนาะ ก็ผู้ใดก็ใส่สั่งนี่
ก็ไปหาซื้อฝาท้ายมาเสิร์ฟอีกทีนี้แล้ว หลายต่องได้บาทนี่
ขาดหยังขาดหม้อน้ำหม้อน้ำบ่มีเลยมันคือ
บ่มีหม้อน้ำอีกบาทนี่ ลงทุนเครื่องก็ 5-6 หมื่นละ ได้อยู่บ่ราคานี่18นี่เป็นตาซื้ออยู่บ่
18 27 28บ่ เป็น28
ทำไมเราไปลงทุนอีกสักแสนนี่
เออ
ก็มีเกิน30นั่นแหละเนาะ ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่
เออได้กิน
เขามักกว่า
เอาไปเฮ็ดมันก็สิได้งามอยู่แล้วเหรอ
งามอยู่ เขาต่อพ่วงบ่เนี่ยเขาเป็นลาก
เออ ต่อซีรีส์แล้วนี่
ที่เหลือเด้
ต่อซีรีส์ลาก